สวัสดีค่ะ วันนี้แพทจะมาสอนเพื่อนๆทำ แพทเทิร์นผ้าถุงนะคะ แพทเทิร์นผ้าถุงที่ มีชิ้นเดียวเราไม่ต้องตัดแยกชิ้นนะคะ มีแต่ เราจะต่อ ตะเข็บตะเข็บเดียวนะคะ ตรงกลางของผืนผ้าเท่านั้นเองนะคะ จะได้ เราจะเกี่ยวตะขอ ก็วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ ก่อนจะไปเรียน ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาแพรทำคลิปมาจะได้เด้งให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนใครเลยนะคะ แล้วก็ฝาก ติดตามเพจด้วยนะคะ เพจตัดเย็บเสื้อผ้าง่ายสไตล์แพรทองนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เราไปดูวิธีออกแบบแพทเทิร์นกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ขนาดของผ้าถุงและความกว้างของผ้าถุงก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เรามาเริ่มทำแพทเทิร์นผ้าถุงกันเลยนะคะ แพทจะไม่แยกชิ้นนะคะ แพทจะเอาชิ้น ชิ้นเดียวทั้งหมด เพียงแต่ว่าเราต่อตรงกลางเฉยๆนะ วิธีการคำนวณเราทำกันเลย อันนี้เป็นสันทบผ้านะคะ สมมุติว่า สมมุติว่าอันนี้เป็นผ้าถุงยาวกว้างแบบนี้เนาะ แล้วก็อย่าเราก็พับครึ่ง พับครึ่งเสร็จปุ๊บเราก็มาทำการวาดเลย อันนี้แพรจะย่อขนาดนะคะ ก็คิดเป็นนิ้วแต่ว่า แพรจะย่อขนาดนะคะ วัดจากริมกระดาษลงมาหนึ่งนิ้ว อ่า อันนี้เป็นเส้นเอวแล้วนะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นเส้นเอว เป็นเส้นเอว วัดจากเส้นเอวลงมา แปดนิ้วเป็นเส้นสะโพก เส้นสะโพกล่าง เป็นเส้นที่สอง ระหว่างเส้นเอวกับเส้นสะโพกล่างแบ่งครึ่งก็ได้สี่นะคะ เส้นสะโพกบน ความยาวของผ้าถุง เอาสมมุติว่าเอาสี่สิบแล้วกันเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าเอา ยาวเท่าไหร่ ยาวสี่สิบนิ้ว เอวยี่สิบแปดหารสี่ได้เจ็ด บวกเจ็ดอีกหนึ่งนิ้วก็เป็นแปด เส้นสะโพกล่างสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดหารสี่ได้เก้าหนึ่งกระเบียดนะคะ อันนี้คืออันนี้คือเส้นเอว เส้นเอว เส้นสะโพกบน เส้นสะโพกล่าง เชื่อมระหว่างเส้นเอวกับเส้นสะโพกเข้าหากันค่ะ เชื่อมเส้นเอวเส้นสะโพกเข้าหากัน ทีนี้เรามา เมื่อกี้เราแบ่งเกล็ดหนึ่งนิ้วใช่ไหมคะ เราเอาเส้นเอว เส้นเอว เส้นเอว เส้นเอวบวกกับ บวกหลวมหนึ่งนิ้วที่เราวัดได้ มาแบ่งครึ่งค่ะ เป็นแปดนิ้ว ก็ออกข้างละครึ่งนิ้วนะคะ ขีดตรงลงมาเลยค่ะ เกล็ดผ้าถุง ข้างหน้าลึกสี่นิ้ว ข้างหลังห้านิ้วหรือห้านิ้วครึ่งนะคะ คือตรงนี้จะเป็นชิ้นหลัง ของผ้าถุง ฝั่งนี้จะเป็นชิ้นหน้านะคะ ฝั่งนี้จะเป็นชิ้นหลังนะ ฝั่งนี้เราจะมาวาดต่อเป็นชิ้นหน้าเลยนะ เราจะวัดจาก ชิ้นหลัง เท่าไหร่เราก็จะเอาวัดไปทางชิ้นหน้าเท่านั้นเลยนะคะ ตรงนี้เราวัดเราวัดดูตรงนี้นะคะ วัดตรงนี้หนึ่งนิ้วครึ่งแล้วก็ออกไปหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ หนึ่งนิ้วครึ่งเสร็จปุ๊บ แล้วก็ระหว่างระหว่างเส้นเส้นเอวแบ่งครึ่งได้สี่แล้วก็ขยับไปสี่ ก็จะได้เกล็ดหน้า แล้วก็โค้งเส้นเอว เชื่อมมา ถึงเส้นสะโพกนะคะ เกล็ด เมื่อตะกี้เราฝั่งนี้เราเผื่อหนึ่งนิ้วเราก็ออกข้างละครึ่งนิ้วเป็นหนึ่งนิ้ว ข้างหลังห้านิ้วครึ่งกำลังสวย อันนี้เป็นด้านหลัง นี่ก็จะได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็แหวกออกก็เป็นผ้าถุงผืนใหญ่แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะ วัดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หรือถ้าเราทำผ้าถุงจริงๆเราจะใช้ กดรอยนะคะ จะเร็วกว่า แล้วก็วัดออกมาแล้วนะคะ จากจุดตรงนี้กึ่งกลางมาถึงจุดนี้ค่ะ เอาวัดให้เหมือนกันเลยนะคะ เกล็ดหลังเกล็ดหน้าแล้วก็เส้นสะโพกตรงนี้เอาให้เหมือนวาดให้เหมือนตรงนี้เลยนะคะ บวกหนึ่งนิ้วก็เป็นแปดกระเบียดเก้านิ้วกับหนึ่งกระเบียดก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการโค้ง โค้งเส้นเอวเชื่อมหาเส้นสะโพกเหมือนเดิมเลยค่ะ ขั้นตอนการวาดก็จะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ วิธีการเย็บเกล็ดนะคะ เราก็จะเย็บทุกเกล็ดเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะวัดเย็บเกล็ดตืดมาอย่างนี้นะคะ ตรงสะโพกก็เหมือนกันนะคะ เราพับ เราพับอย่างนี้แล้วเราก็เย็บ มาอย่างนี้เลย ทุกจุด ทุกจุดเลย ทุกเกล็ดเลยนะคะ ก็ ก็เย็บมาเลยทุกจุดเลย ตัดเย็บกัง ตัดเย็บผ้าถุงแบบชิ้นเดียวง่ายๆ เพื่อนๆไปทำดูนะคะ แพทเทิร์นผ้าถุงของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามแพรได้เลยนะคะ เดี๋ยวแพรมาตอบให้นะคะ แล้วก็จะพับพอดีพอดีไม่ให้เลยมามากนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ